เรามาถึง Takeo Onsen นะครับ ทีนี้เราถาม information เราคิดอะไรไม่ออกเราต้องถาม information จบ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เอ่อว่าเราจะ
ขอชื่อ
สามารถ
คือชื่อออนเซ็น
เดินทางไปยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาถาม information นะครับ เรามาอยู่ Takeo Onsen นะครับ เมืองนี้น่ารักมาก เมืองชิคมากๆนะครับ
โคตรสวยค่ะ
ใช่ บรรยากาศนี่ดีมากๆอ่ะ
ดีจริงเลย
อันนี้คือมันคืออ่าบ้านนอกของญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่
เออต่างจังหวัด อันนี้คือต่างจังหวัดของญี่ปุ่นนะครับ เรากำลังเดินไปที่ออนเซ็นที่เก่าแก่ที่สุด พันสามร้อย ปี อันนี้ฝนก็ตกปรอยๆ นิดนึง ลองดูก่อนนะครับ คือเมืองน่ารักมาก ข้างหน้าเรามีปั๊ม เอเนออส นะครับ คุ้นๆกันไหมครับ มีน้ำมันยี่ห้อหนึ่งนะครับ น้ำมันเครื่องยี่ห้อหนึ่งที่ขายในประเทศเรานะครับ ก็ เอเนออส นี่แหละ บ้านเมืองเขาสะอาดมากนะครับ นี่คือในต่างจังหวัดที่ญี่ปุ่นนะครับ สะอาดมากๆลมอาจจะแรงนิดนึงนะครับ อันนี้ไฟแดงที่สองเขาบอกว่าไฟแดงที่สามใช่ไหม ไฟแดงที่สามแล้วก็เลี้ยวขวา คือเมืองมันน่ารักอยู่แล้ว
อ่าน่ารักอันนี้ตัดผมนะเนี่ย
เออ ทีนี้รถก็น่ารัก เนี่ยแล้วร้านดูดิ ร้านมันน่ารักมากอ่ะ เออ
คืออันนี้แหละที่
แล้ว ใช่ แล้วรถมันคันเล็กๆ มันตะมุตะมิอย่างเงี้ย มันก็เข้ากับเมืองมากๆอ่ะ
นะ
ตรงไปอีก อ่าโอเคข้ามได้ นี่ไฟแดงที่ นี่ไฟแดงที่สอง แล้วก็ไฟแดงหน้านะ เราเลี้ยวขวา ก็ยังดีนะที่บรรยากาศแบบเนี้ยมันทำให้เรา ไม่ร้อน เดินได้แบบสบายๆเลย น่าจะเป็นทรงแบบ
เดี๋ยวที่จอดรถแคบๆ
เป็นร้านของ เสื้อผ้าเสื้อผ้าของจุ๊บจิ๊บ อ๋อ ใช่ แค่มินิมาร์ทก็สวยอ่ะ
ไม่สวยๆ
ใกล้ถึงไฟแดงที่สาม
เนี่ยฝาท่อก็จะมีประตูของ
อืม
เสร็จแล้ว เขาบอกว่า รถ
ฝาท่อนะ ฝาท่อก็เป็นลาย
ประตูที่เราจะไป
อ๋อ
ก็เลยเออ เออเออ ฝาท่อเขาก็จะเอาสติ๊กเกอร์ของฝาไปติด โอ้โห
จุดนี้เลี้ยวขวา อ่า เดี๋ยวรอไฟ
มองหา
ย้อนกลับ มันเป็นเมืองที่ชิคมาก ควรที่จะมา ถ้าเกิดว่าเราไม่แวะเนี่ย เราก็จะไม่เห็นไม่เห็นอะไรแบบนี้ เราก็เห็นแค่เมือง
ก็คือไม่มีอะไรแล้ว
เออ
ถ้าใครแบบ ก็ อะไร
ก็แล้วแต่คน ถ้าคนชอบ ความ มีห้าง มีช้อปปิ้งเยอะๆ ก็อาจจะไม่ชอบ
จะผ่านไป
เออ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเมืองที่มัน สบายๆ ชิคๆ อย่างเงี้ย ก็มาได้
เพื่อนเพื่อน อะไรไม่มีรถอะไร ต้องเดิน
ต้องเดินอย่างเดียว ถ้าจากสถานีมานะครับ
เคยดู เคยดูแบบคลิปคนญี่ปุ่นเขาบอกว่าชอบอะไรคือเป็นคนญี่ปุ่นที่อยู่ไทยกับใช่เขาบอกว่าชอบอะไร ชอบสิ่ง สิ่งที่แตกต่างจากญี่ปุ่นคืออะไรชอบอย่างนี้ชอบอะไรเขาพูดว่าชอบที่มีวินเพราะว่า อยู่ญี่ปุ่นไม่มีวินต้องเดินหรือไม่ก็จักรยานเท่านั้น
คือเห็นคนญี่ปุ่นนี่เดินเยอะมาก แล้วก็
ก็เป็นความจำเป็นของเขา
ปั่นจักรยานนี่ก็เยอะเช่นกัน เยอะมากๆ ปั่นจักรยาน
ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ
ตอนนี้เราใช้เวลาเดินมาประมาณ อ่า เก้านาทีแล้ว ยังไม่ถึงเลย เดินมาก็ไกลเหมือนกันนะ ถ้าใครจะมาก็ต้องเผื่อเวลาดีๆ ต้องดูรอบรถไฟกันดีๆ เดี๋ยวฝั่งนี้นะ อ๋อ โอเค แล้วก็ไปเรื่อยๆนะ ไป แต่ก็มีแท็กซี่อยู่นะ ก็ตอนที่เราออกจากสถานีไง มีแท็กซี่จอดจอดรออยู่ ถ้าเราจะขึ้นแท็กซี่ก็ได้ ได้เหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้นะว่าราคาเท่าไหร่ ก็ต้องถามดู อ่า ถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับ Takeo Onsen เป็นออนเซ็นที่ เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่ง ก็น่าจะเยอะอยู่นะ แต่ว่าเราก็เลือก ห้อง private ละกัน อ่ะ โอเคนะครับ ถึงแล้ว เดี๋ยวขอไปแช่ออนเซ็นแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ ก็พาเดินมาดูนะครับ Takeo Onsen จากสถานี Takeo Onsen มานะครับ Toilet ซึ่งก็เป็นมุมที่ไม่ไม่ ไม่มีใครเคยเห็นไง เราก็ต้องถ่าย อืม ร้อนมาก อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ตรงบริเวณจุดนี้นะครับ เป็นสำหรับ private นะครับ ก็เข้ามาบริการจุดนี้เลยนะครับ นี่ก็คือเป็นจุดที่บ่อรวมนะครับ ที่เข้าไปแช่รวมกับคนอื่นนะครับ นี่ก็เป็นเรทราคานะครับ สำหรับห้อง private นะครับ ที่ผมใช้บริการก็คือ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าราคาอื่นๆก็เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดนะครับ แช่เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับ Takeo Onsen นะครับ แช่ออนเซ็น ตัวเบามาก หน้าแดงเลยนะครับ เป็นห้อง private นะครับ ราคา สามพันห้าร้อย บาทที่แช่นะครับ เดินมาประมาณ สิบ กว่านาทีจากสถานี Takeo Onsen นะครับ กำลังเดินกลับสถานีนะครับ เมืองแบบ
เหงาเหงา
เหงามากอะ เมืองเป็นเมืองร้างเลยอะ มี Civic เอฟ ดี สีน้ำเงินจอดอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังเดินกลับนะครับ ร้านผลไม้ก็น่ารักชิคๆ ทาเคโอย่า ทาเคโอย่า เห็นไหม
โอเคโม
เรากำลังเดินกลับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อนี่จะ อันนี้สิบนาทีหกโมงหกหกสิบห้าโอเค ทันเยอะ
น่าจะทันนะ เพราะว่าเรากลับรอบ อ่า สิบแปดหนึ่งห้า กลับฮากาตะนะครับ ตอนนี้กำลังเดินกลับไปที่สถานี Takeo Onsen Station นะครับ มีร้านปั๊มกุญแจด้วย
อืม เราไม่ใจ
ก็ถือว่าโชคดี
มายังไงเข้าวัดหมดเลย
อ่า ก็ถือว่าโชคดีนะที่เรา ตัดสินใจที่จะแวะ ไม่งั้นเราก็ไม่เห็นบรรยากาศ บ้านเมืองของญี่ปุ่นที่ต่างจังหวัดแบบนี้
ตัดสินใจที่ตัดสินใจซื้อ
เพราะว่าเดินจากสถานีไปเนี่ยมันก็ประมาณ ประมาณหนึ่งโล เดินก็ประมาณสิบกว่านาทีประมาณนั้น
ไม่
ก็ถือว่าพาเดินดูบ้านเมืองของ ญี่ปุ่นนะครับ เป็นบ้านเมืองในต่างจังหวัดของเขานะครับ ก็ เห็นบ้านเมืองแล้วก็เห็นรถ สวยๆ น่ารักน่ารักนะครับ มาแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับ อันนี้ปั๊ม เอ เนออส นะครับ อ่ะอีกหนึ่งไฟแดงเราเดี๋ยวเราก็ถึงสถานีละ อ่าตอนนี้เดินมาถึงหน้าสถานี Takeo Onsen Station แล้วนะครับ ด้านหน้าของเราที่เป็นศูนย์โตโยต้าเป็นศูนย์รถเช่านะครับโตโยต้า Rent a Car อ๋ออันนี้ที่เขาบอกว่าเป็นศาลเจ้าไงตรงเนี้ย ที่เขาบอกว่าเป็นศาลเจ้าที่อยู่หน้า อ่า หน้าสถานีรถไฟ เป็นร้านรถเช่านะครับ เดี๋ยวเรารอ ข้ามถนนนะครับ บาย
เขาจอดห่างมากเลยนะ ไม่ธรรมดา เขาเขาต้องลืมของ